สวัสดีครับ วันนี้มาลงผักโขมอิตาลีนะ อันนี้ผมใช้เป็นพวกจอกที่มันยังหมักไม่ไม่นี่เออผมสังเกตดูว่าอย่างจอกนะถ้าเรามาหมักแบบแบบเป็นบางๆอย่างเงี้ยฮะไม่ขึ้นกองนะ มันก็เหมือนใช้ได้เลยนะเนี่ยผมแค่เอามาลอง แต่ตรงนี้ผมจะไม่ไม่ผสมดินเยอะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรอกเพราะสังเกตดูมันบางนะฮะตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองนิ้วเนี่ยพอลึกลงไปเนี่ยลึกลงไปเนี่ยฮะมันจะร้อน แต่ถ้าอยู่ข้างบนบนมันจะเย็นก็เลย เนี่ยฮะเอามาลองเอามาลองก้นเขา มาลองก้นกระถาง นะฮะอย่างที่เป็นพวกอย่างเงี้ย ตัวดีไอ้กาบมะพร้าวมันหมดก็ใช้ตัวนี้แทน ก็มาลงเป็นผักโขมอิตาลีนะตัวนี้ก็คือเนี่ยฮะลองแล้วก็ สอนไปเงี้ย อันนี้มันอยู่อีกที่นึง จริงเมื่อเช้าผมทำไปเยอะแล้ว ก็คืออันนี้เดี๋ยวมาลองใหม่ นะฮะ อย่างเงี้ยใส่ไปเถอะเพราะว่าเรา ไม่ได้ปลูกผักอย่างอื่นอย่างผมทำแปลง ผักเอ่อหัวไชเท้าอ่ะ ผมก็ต้องระวังเรื่องพวกหินพวกไม้เพราะหัวไชเท้ามัน ลึกรากมันฝังลึก เนี่ยครับมาดูผักโขมอิตาลี เนี่ยฮะก็ดินที่เราผสมไว้สูตรเมื่อวานนั่นแหละ ที่ใช้อยู่ นี่ฮะแต่ว่าผักโขมตัวนี้ผมจะไม่ให้ดินเยอะนะให้ลงประมาณนี้เอง ไม่ถึงข้อตรงนี้นะเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นเนี่ยเราต้องต้องเอาดินประคบเขาเพราะผักโขมเนี่ยมันเก็บกินใบ เก็บกินใบเรื่อยๆคือปลูกแค่เนี้ย มันจะกินไปเรื่อยๆกินใบไปเรื่อยๆแล้วต้นเขาก็จะยังยังอยู่ แล้วก็เราก็ใช้พวกอะไรนะพวก หมักอะพวกจอกอะ ไม่ต้องถึงกับหมักเป็นเป็นดินหรอกมาประคบ เนี่ยเพราะผักหน้าร้อนเนี่ยต้องใช้ พยายามห่มดินไว้ห่มดินก็ห่มกระถางแล้วคุมคุมเขาไว้เนี่ยคือเขาจะคายน้ำได้ช้า ก็ ผมถ้าปลูกลงแปลงไม่มีสแลนนะฮะ มัน ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เขาไม่ค่อยโตแล้วก็เหมือนเขาสลบตอนกลางวันอ่ะ ฟื้นตัวตอนเช้าได้หน่อยแล้วก็ สลบอีกการเจริญเติบเจริญเติบโตเขามันไม่ไม่ได้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ เนี่ยฮะผมจะเอาไว้ประมาณนี้เองนะ นะฮะประมาณนี้เองก็เนี่ยครับผม อันนี้ก็เป็นผักโขมอิตาลีนะ ครับผมเอาไว้เดี๋ยวมาดูกัน ว่าโตขึ้นเขารูปหล่อขนาดไหน ครับเช้านี้ก็ทักทายกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ